ชีวิตเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ สารพัดหลายปัญหา เครียดมากเลย
เครียดมากเลย
เออ
กูแค่ใช้มึงหั่นหอมขนาดนั้นเลยไงดำ
กูแสบตา ใช้กูแต่อะไรก็ไม่รู้ อยากมีเมียใหม่
อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวกับหั่นหอมแล้ว
แต่กูแสบจริง
อันนี้ความในใจ ผมยังไม่ทันแห้งดีเลย ถ่ายเลย <laughs> ไม่ต้องรอบางทีมันไม่ต้องเพียบพร้อมทุกอย่างหรอก หน้าตาเรามันดีอยู่แล้วไง
ใช
เออ ห่น้าตาเรามันได้อยู่แล้ว มันก็ balance กัน <laughs> มันต้องทำมันต้องถ่ายก็ถ่ายไปเถอะ บางคนถามว่าเออทำอย่างเงี้ยทุกวันน่ะ เคยมีจุดอิ่มตัวไหม
มีปะ
ไม่มีหรอกมีแต่จุดอิ่มข้าว <laughs> วันนี้เชฟดำลงมือทำเองเลยนะทุกคน
กูก็ไม่ได้อยากทำหรอกมึงใช้กูทำโน่นทำนี่
เอ้า
สมมติของวางอยู่ตรงนั้นนะแทนที่จะหยิบเองใช้กูไม่หยิบ
ทำไม <laughs> แล้วผัวมีหน้าที่ทำอะไรอ่ะ
ผัวคนอื่นนะกูไม่รู้ว่ามีหน้าที่อะไรแต่กูว่าทำทุกอย่างทำหน้าที่ทุกอย่างทำแม่งทุกอย่างอะนะ
เออ อันนี้แค้นอะไรป่ะ
กูไม่แค้นแค่บ่นเฉยใส่มะนาวไปแล้วแล้วก็ใส่น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลาต่อ <laughs> ทำดีๆดิอุ้ย
พริกป่นใส่ไปขาดไม่ได้เลยนะผงนัวเนี่ย
เออ พอ โรยเป็นหิมะเลย คนแล้วก็ยีๆปลาหน่อยให้มันเละๆจะได้จิ้มข้าวเหนียวอร่อยๆ
มึงทำไมมาทำเองวะ
ใส่ผักได้แล้ว
ใส่ผักชีหอมต้นหอมผักชีใครทำวะโคตรอร่อยอ่ะ
ให้มันแตะฟันกันเถอะแล้วค่อยจะรู้รสชาติอร่อยไหมอร่อย
อร่อย เออฝีมือกูต้องอร่อยอยู่แล้ว
ฝีมือลิง แล้วดูกินข้าวเนี่ย
ทำไม
ใครจะไปกินต่อมือเราทุเรศจริงๆเลยนะ
หมันโลด
อือหือมึงปั้นให้มันแน่นๆเนี่ย
เน้นมือมึงนี่นะ เป็นไงรสชาติ
เปรี้ยวเปรี้ยวไปหน่อยนึง
กินแล้วติทีหลังทำเองนะ ไม่ต้องกินแล้วทีหลังอ่ะ
ก็ตอนนี้จะกินนะที่หลังไม่กินก็ไม่กินสิ
เออ
กูให้ผัวมากูทำก็ได้
เหลืองมึง